ผมจะหาแฟนที่ขายของออนไลน์
อืม
อืม ผมรู้สึกว่าผู้หญิงที่ขายของออนไลน์ในยุคนั้นน่ะคือ มันเป็นมันยังเป็นธุรกิจที่ประเทศไม่ได้เปิดรับให้เกิดการจ่ายภาษีอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันมันก็ใช่มันเป็นประเทศที่ยังไม่ได้รับบรรจุเข้าว่าเป็นอาชีพหลักอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นมันเป็นการฆ่าเวลาที่หารายได้นะแล้วผู้หญิงคนนี้เขากำลังทำอยู่เนี่ย ผมก็เลยไป เจอนุ่นแล้วเขาก็ ผลักดันมาอืม
ตรงตรงกับที่เราตั้งไว้พอดี
ใช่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 
กำลังขายออนไลน์เลย
ใช่นุ่นขายออนไลน์ตั้งแต่ก่อนคบผมแล้วแล้วก็ดังดังก่อนคบผมแล้ว นุ่นอ่ะนุ่นมีคลิปล้านวิวตั้งแต่ก่อนคบผมแล้ว
แล้วแล้วตอนนั้นชาเน่ดังไหม
มันก็ในละแวกนั้นนะพี่มันดังเรื่องไม่ดีหรอกผมอ่ะ
<laughs> เออถ้าตีกันนี่ก็
ใช่ใช่ถ้าถ้าตีถ้าตีกันถ้าเรื่องอะไรพวกนี้จะได้อยู่แต่แต่ถ้า
ก็ก็ได้อยู่ เออ เออ
แบบอันนั้นไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ นุ่นเขาดังแต่ลิปซิงเสียงพี่ตุ๊กกี้เสียงอะไรเขาชอบทำคอนเทนต์ของเขาไปเรื่อยอะไรเงี้ย
อืม
ชาเน่ดังเรื่องตีกันเหรอ โอ
ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่แต่ในใน้ในเทคนิคเขาก็ตีกันอยู่แล้วครับ
ย
เออเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
ใช่
น้องพี่เห็นคลิปน้องเมื่อก่อนมันกระหล่องกระแหล่งมากเลยน้องไปตีใครเนี่ย
ไม่แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆตัวเองคือคืออย่างจากที่น้องเล่าอ่ะคือมันมันเป็นทุกพื้นที่จริงๆนะถ้ามันเป็นเด็กเทคนิคอ่ะ
อืมมันไปตามพื้นที่แหละตามพื้นที่
เนี่ย บางบางทีขนาดเราเราเราไม่ใช่คนนำนะเราเป็นผู้ร่วม
เออ
เราก็ยังงงเลยว่า กูทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยคืออย่างสมมติอ่ะพี่ซ้อนรถเพื่อนๆกลับบ้านอย่างเงี้ยพอไปเจอแม่งโรงเรียนข้างๆปุ๊บอ่ะ
เออ มันมันจะอยากตีเขาเองอ่ะเออ
เฮ้ย เออพอไปเจอโรงเรียนแม่งมันมาน้อยด้วยนะสมมติพี่มาเจ็ดคนอ่ะ
อืมเออ เออ
มันมาคันเดียวสองคน
อืม
เฮ้ยมึงหยิบมาเลยเคยเคยเห็นไอ้เออมึง
ขอให้ได้เจอขอให้ได้เจอเออ
มันไม่ใช่มีดนะมันเป็น มันเป็นพวกตะไบอ่ะเออหยิบตะไบมาอะไรมาแม่งไล่เขาเฉยเลย
เออเออเออ ไม่ไม่ไม่บรรทัดเหล็กไม้ทีบาร์อะไรพวกนั้น
เออแม่งมันทัดเหล็ก แล้วก็ขับรถไล่เขาพี่งงแล้วพี่ก็ซ้อนรถแล้วพี่ก็ต้องแบบแม่งไปไล่เขากูทำไปเพื่ออะไรเนี่ยพี่ก็ยังงงอยู่แต่แต่ด้วยวัยนั้นอ่ะเนาะ
เออ ใช่ใช่ เอ่อ ขับรถ ถ้าแถวน้ำโสมในยุงมันผือเนาะผมเรียนผมเรียนมันผืออยู่น้ำโสมแล้วก็เรียนเทคนิคอุดรทั้งสามสามสิ่งที่ผมอยู่มาเนี่ย ทางน้ำโสมเป็นอีกแบบหนึ่งทางมันผือเป็นอีกแบบหนึ่งทางอุดรมันเป็น
หมายถึงวัยรุ่นไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือนกันแต่แต่อุดรอุดรเนี่ยจะถ้าอย่างห้าธันวาของงานพี่งานพี่ปูอ่ะทุกปีนะ
ตีกัน
ยิงกันอ่ะทุกปี
ยิงกัน <laughs> แม่ง
<laughs> ยิงกันทุกปีตั้งแต่ผมเรียนแล้ว
พี่ว่าแต่ก่อนว่าหนักนะปัจจุบันแม่ง
หนัก
ง่ายกว่าเดิมอีก
ใช่ใช่
จริง
หนักหนัก ผมเลยว่าโอ้โหมัน มันรอดมาได้มันดีแล้วอ่ะชีวิตอ่ะผมไม่ไม่ถ้าถ้า
ใช่ใช่
ถ้าโตเท่าเท่าเท่าผมไปเนี่ยจะรู้เลยว่า ถ้าเราเห็นเด็กไล่ตีกันแล้วแบบโอ้แม่งเมื่อก่อนกูเป็นอย่างนี้แต่ว่า
เออ
เอออย่าทำเลยจริงๆมันไม่ดีหรอก
ใช่ใช่พอย้อนกลับมาแล้วก็มองแบบ
อืม
มองกลับไปเรื่องตัวแต่ก่อนกูทำอะไรวะ
ใช่ใช่แต่มันแต่มันตามวัยแล้วก็สภาพแวดล้อมแบบผมพูดเลยว่าไม่เกินจริงนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
ตามสภาพแวดล้อมมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่ มันมีมีผลแล้วก็ปัญหาครอบครัว ความอบอุ่นความอบอุ่นทางบ้านมีผลต่อการการใช้ยาเสพติดของเด็กมาก
เฮ้ย เดี๋ยว ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ขยายเรื่องนี้ทุกคนมันแม่งจะดราม่าต่อเพราะว่าเนี่ยคือแม่งวันนั้นจากที่เราพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะพี่ก็ชวนชวนชาเน่กับน้านุ่นมาก็อยากให้คุยกันนั่นแหละแม่งก็ไปมีดราม่าเรื่องแม่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋ออ๋ออ๋อ
เออและเนี่ยพี่คืออยากให้ทุกคนรู้ไงว่าจากที่ชาเน่เล่าไปเมื่อกี้
อืม
ไม่รู้ว่าทุกคนรู้หรือเปล่านะแม่งพี่บอกตรงนี้เลยว่า แม่งชาเน่พ่อเสียแต่เด็กอยู่กับแม่ตั้งแต่เด็กเอา
อยู่แม่สองคน
อยู่กับแม่สองคนตั้งแต่เด็กจนแม่งจนมาถึงวันเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แม่งก็มีแม่อยู่แค่คนเดียวแล้ว
ใช่
แล้วมัน จากเหตุการณ์เมื่อกี้ที่เล่าอ่ะเออเราแม่งเราทำเราเสียเขาเสียใจบ่อยอ่ะ
แม่ร้องไห้เออ
เออทำแม่ร้องไห้บ่อยไหมมันมันก็ไม่แปลกที่มันเราก็รักแหละเออมัน
เออ ใช่ใช่แล้วก็จะมีคำพูดแบบว่าทำแม่ร้องไห้เนี่ยได้ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่เราเราเราก็รักของเราแหละแม่ถูกไหมล่ะแต่ปัจจุบันเรามีเราก็รักเหมือนกันเออเราก็รัก
เราก็รักเราเมีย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 ใครใครก็รัก
ใช่เราก็รัก
แต่ว่าแม่
เราไม่อยากให้เรื่องพวกนี้มันมาดราม่าเลยจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ มัน ไอไอที่บอกว่าเลือกเลือกแม่หรือเลือกเมียเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เราอยู่ตรงกลาง แม่เนี่ยห้าสิบกว่าเงี้ยเขาก็ตามวัยเขาเราก็ต้อง อยู่กับแม่ถูกแล้วถึงถึงยังไม่ตามวัยเขาเราก็อยู่กับแม่ดูแลแม่แต่ว่า รักเมียมันก็รักเออ
ใช่คือคือใจทุกคนใจเราอ่ะแม่งเราเราแม่งไม่เลือกหรอกเราอ่ะอยากให้เขามาอยู่ด้วยกัน
ใช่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 แต่ตอนแต่ตอนนี้รู้สึกว่า
เออ
เออแบบนุ่นเนี่ย ก็พยายามที่จะ
เขาเขาเออ
หาเลิกหาเลิกที่จะเข้าไปหาแม่ฝั่งแม่เหมือนกันอะไรเงี้ย อืม
นั่นนุ่นพี่พี่เห็นมันมันมันเก่งนะมันตั้งใจแล้วมัน
เออใช่เขาเก่งเขาเก่ง
มันเก่งทุกอย่างแม้กระทั่งขายของ แล้ว ไม่ว่าอะไรที่มันจะสบายใจหรือไม่สบายใจ มันจะสู้
ใช่
มันจะสู้มันจะรักมันจะ
แต่ทุกวันนี้ผมก็พยายามพยายามคุยกับเขาอยู่โดยที่แบบไม่ได้ไม่ได้คุยเพื่อที่จะให้เขาไปคุยกับแม่ผมนะแต่ผมพยายาม เหมือนจะเหมือนจะเหมือนจีบเขาใหม่แล้วครับก็พยายามอยู่แต่ว่า ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาจีบออกสื่อหรือคุยอะไรนะครับก็พยายามคุยอยู่พยายามแบบว่าเขาทำอะไรก็จะไปทำด้วย อืมประมาณนั้นแต่ว่า ต้องรอดู feedback ก่อนเออ
พี่เข้าใจเข้าใจ